หน้าจอแตกดีนักทุบทิ้งซะเลย สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์ด้วยตนเองนะครับ
ก่อนอื่นเราต้องไปซื้อหน้าจอใหม่ตามรุ่นโทรศัพท์ของเรามาก่อน เขาจะมีอุปกรณ์มาให้ครบชุดเลยนะครับ
ทำการแกะกาบโทรศัพท์ด้านหลังออกก่อน ตัวนี้จะเป็นกาวให้เราลูดไปรอบๆโทรศัพท์แล้วก็ดึงออกแบบนี้ หลังจากนั้นให้ถอดน็อตสกรูทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็มาแกะกาบตัวกลางนะครับผม แกะออกมาเลยแบบนี้ ตรงนี้ก็จะรื้อยากหน่อยนะครับ เพราะว่าจะเป็นตัวล็อกให้เราค่อยๆดึงออกนะครับ ถ้าดึงแรงเดี๋ยวจะหัก หลังจากนั้นให้แกะแบตเตอรี่ออกนะครับ แกะออกมาเลยแบตเตอรี่ หลังจากนั้นให้แกะหน้าจอโทรศัพท์ที่แตกออกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกาวเช่นกันนะครับ ให้เราค่อยๆเลาะออกทั้งหมดเลยนะครับผม ก็จะออกยากหน่อยนะครับ ค่อยๆทำนะครับผมใจเย็นๆนะครับสำหรับการซ่อมหน้าจอโทรศัพท์นะครับ หลังจากนั้นเราก็ดึงหน้าจอเก่าออกมานะครับ
ทีนี้ก็ทำความสะอาดคราบกาวเก่าออกให้หมดเลยนะครับ เอาให้เกลี้ยงเลย หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใส่กาวใหม่เข้าไป กาวใหม่เราก็ใส่ให้รอบเลย เดี๋ยวเราจะใส่หน้าจอก่อนนะครับผม ก็ทากาวให้รอบบริเวณกาบเลย ก็ทาแค่รอบๆกาบโทรศัพท์แบบนี้นะครับ หลังจากที่เราทากาวเสร็จแล้วเนี่ย ก็เอาหน้าจอมาใส่ได้เลย หน้าจอใหม่จะมีสายแพรแบบนี้นะครับ ให้เราใส่ลงไปตรงร่องโทรศัพท์ตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ประกบโทรศัพท์เข้าไปนะครับ ลูดๆตามขอบให้ตัวหน้าจอเนี่ยติดกับกาบดีๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาใส่สายแพรนะครับ สายแพรตรงนี้ใส่ให้ตรงล็อกนะครับผม แล้วก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไปครับ แบตเตอรี่ก็ใส่ให้ตรงล็อกด้วยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาประกอบตามที่เราแกะออกได้เลยนะครับผม ก็ใส่กาบตัวกลางเข้าไปนะครับ ทีนี้เราก็ขันน็อตสกรูล็อกให้แน่นเลยนะครับผม
ก็ขันน็อตสกรูให้ครบทุกตัวนะครับ อย่าให้ฝรั่งทำเกินนะครับผม หลังจากนั้นเราก็มาใส่กาวตามขอบโทรศัพท์อีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เราจะใส่ ปิด กาบโทรศัพท์ด้านท้ายแล้วนะครับ ก็ใส่ให้รอบเลย หลังจากนั้นเราก็นำกาบเนี่ยมาปิดได้แล้วนะครับผม แล้วก็นำยางเนี่ยมามัดไว้นะครับผม ก็จะใช้ยางวงเนี่ยมัดไว้สัก 4 จุดแบบนี้นะครับแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมง หลังจากกาวแห้งเราก็ทำความสะอาดนะครับ ก็ใช้งานโทรศัพท์ได้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนได้หน้าจอใหม่นะครับ เราก็เอาไว้ดูหนังฟังเพลงดู YouTube ดู TikTok ได้แล้วนะครับผมก็มีเท่านี้นะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์ทำด้วยตัวเอง ผมก็ไม่ใช่มืออาชีพนะครับ ผมก็เคยทำมาแล้วนะครับ ก็พอทำได้ก็เลยนำแนวทางมาฝากเพื่อนๆ สวัสดีครับ